ดวงชะตาวาสนาฟ้ากำหนด สิ่งดีๆถูกกำหนดเอาไว้แล้ว คนลายมือกากบาทเป็นคนมีซิกเซนส์ เป็นคนที่มีดวงชะตาไม่ธรรมดา แต่ว่าต้องใช้ให้เป็น ท่านอย่าคิดว่าเฮ้ยฉันเป็นคนมีบุญวาสนาฉันมีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ บางคนมีสามกลางเลย กากบาทสามครั้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บดวงชะตาไม่ธรรมดา ท่านต้องใช้เป็น แต่คลิปนี้เรามาพูดถึงการเซ่นไหว้เป็น ไหว้ให้เป็น ไหว้ให้เต็ม ถูกรางวัลที่หนึ่ง ท่านเชื่อกันหรือไม่ว่าการไหว้เจ้า การไหว้เจ้าที่เจ้าทาง จะทำให้เฮง ท่านจะมาให้โชค ท่านก็ต้องการลาภสักการะใช่ไหมครับ ท่านเจ้าที่ ต้องการลาภสักการะ ท่านรับของเซ่นไหว้ หมูชิ้น เป็ด ไก่ เครื่องใน ปลาเป็นตัว อาหารทะเล ปลาหมึกแห้ง กุ้งต้มสุก ปูต้มสุก หอยลวกสุก ผลไม้ห้าอย่าง แอปเปิ้ลห้าลูก ส้มห้าลูก องุ่นหนึ่งพวง สาลี่ห้าลูก กล้วยหนึ่งหวี โอ้โหท่านรับเครื่องเซ่นไหว้ ท่านก็มีความอิ่ม เอม เป็นสุข รู้สึกได้รับของเซ่นไหว้ พอท่านได้รับ ท่านมีความสุขปุ๊บ ท่านจะประทานโชคแก่ท่าน เรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น สำหรับคนลายมือกากบาท หรือว่าไม่ใช่ก็ได้นะ นะครับ แต่บอกไว้ก่อน คนที่เชื่อเรื่องพวกนี้นะครับ จะถูกหวยเป็นประจำ แล้วถูกหวยสิบงวดติด เห็นกันประจำ ยิ่งไหว้ยิ่งรวย ยิ่งไหว้ยิ่งเฮง แต่ก็ขึ้นอยู่กับการดูว่าไหว้แล้วเฮงไหม ท่านต้องคอยสังเกตดู แน่นอนครับ แต่ละที่แต่ละเจ้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ บารมีไม่เหมือนกัน ถ้าแรกๆบางคนไหว้ไปแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่เห็นได้อะไรเลย ฉันไม่เฮงเลย ฉันไม่เห็นมีอย่างที่เขาว่ากันเลย ว่าไหว้แล้วจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ไหว้แล้วจะรวย ฉันไม่รู้สึก บารมีท่านยังไม่ถึง หมายถึงท่านเจ้าที่นะครับ หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ท่านไปกราบไหว้นะครับ หรือว่าบุญกุศลยังไม่หนุนนำนะครับ ยังไม่ถึงเวลา ท่านก็ลองไหว้ที่อื่นดู ลองดูนะนะครับ มีบางที่เห็นผลทันตาทันที บอกได้เลย นี่คือเรื่องจริง ท่านไหว้ที่ไหนประสบความสำเร็จท่านไหว้ที่นั่นแหละครับ เซ่นไหว้ต้องเว้นให้ไหว้เป็น ไหว้ให้เต็มไหว้ให้เฮง ไหว้ตรุษจีน มีอะไรบ้าง ไหว้แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆนะครับบางคนอาจจะบอกว่ารางวัลที่หนึ่งเป็นไปได้ยังไงมันเยอะเกินไป ไม่เยอะหรอกครับ ก็คนมันจะถูกมันก็จะถูกมันจะเฮงมันก็จะเฮงมันคือตัวท่านนั่นแหละ ทำไมไม่เฮงล่ะ จะดูถูกเหยียดหยามตัวเองไปทำไมคนเราไม่มีใครด้อยกว่าใครหรอก แต่ว่าท่านต้องไหว้ให้เป็น ทำให้เป็นแล้วจะเฮง เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ไหว้สามอย่างสาแส ไหว้วันตรุษจีนวันมหามงคล จริงๆว่าจะไหว้วันไหนก็ได้นะ นะครับผม จะไหว้เจ้าไหว้วันไหนก็ได้ นะครับบางคนก็ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือไปไหว้แล้วเฮงไหว้แล้วรวยขอพรแล้วอย่าลืมแก้บนบางคนท่านเอาคืนนะบอกไว้ก่อนนะ นะครับ แต่ว่าถ้าเราลืมอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเจตนาเจตนาว่าเฮ้ย ไม่ไปไม่เชื่อไม่จริง นะครับท่านกุศลให้แล้วท่านมาปฏิเสธว่าโอ้โหตอนไปขอนี่ทุกข์ร้อนโอ้โหยากลำบากนะครับขอช่วยลูกด้วยว่าลูกทำธุรกิจการงานไม่รุ่งเรืองไม่เจริญรุ่งเรืองไม่เจอเรื่องดีๆไม่เคยเฮงกับเขาเลยพอท่านได้แล้วท่านกลับบอกว่า ไม่จริงฉันได้เพราะตัวเองอย่างงมงาย คนประเภทนี้ครับโดนเอาคืน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆล่อยหลอไป นะครับเพราะว่าเทพประทานพรให้แก่ท่าน นะครับมันจะค่อยๆล่อยหลอไปนะครับเขาเรียกว่าลืมบุญคุณ ในคนพวกประเภทนี้นะครับแต่ว่าถ้าไหว้แล้วนะครับได้แล้ว นะครับบนแล้วแล้วได้แล้วแต่ลืม แล้วก็ไปไหว้ต่อนะครับก็แต่ว่ายังไม่ไม่ตรงตามที่ท่านบนเอาไว้อะลืม นะครับผมท่านก็ทำอย่างอื่นแทน นะครับผมอย่างเงี้ยได้ไปเรื่อยๆยาวๆนะครับเฮงกันยาวๆนี่นะครับเขาเรียกว่าไหว้เป็นนะครับมาดูกันว่าไหว้อะไรมั่ง ไหว้ซาแซ ประกอบด้วยอะไร หมูส่วนสะโพกติดหนัง เห็นไหมต้องระบุให้ชัดเจนนะหมูส่วนสะโพกติดหนัง บะแซ เป็ด พร้อมเครื่องในต้องมีเครื่องในจะได้อุดมสมบูรณ์เต็มตัว นะครับไหว้เสร็จก็ ถวายนั่นไปเลย ถวายศาลไปเลยนะครับเดี๋ยวมีคนรับต่อนะครับจะได้เฮงเต็มที่ไงเราไหว้แล้วเราไม่ต้องเรื่องเรื่องลาภสักการะเราไม่ต้องคิด อ่าไม่ใช่ครับเรื่องอาหารการกินนะครับไม่ต้องลาภไม่ต้องแบบอยากจะกินนะครับผมถวายไปเลยทำทานไปเลยคนเดี๋ยว ลูกน้องหรือว่าคนที่ทำงานในศาลท่านก็รับไป นะครับ เป็ดพร้อมเครื่องใน และก็ต้องไก่พร้อมเครื่องในให้ครบถ้วนบริบูรณ์ มหาเฮงมหาโชคจะเกิดขึ้นกับทุกท่านถูกรางวัลที่หนึ่งเอาสิ เอาสิ เราจะถูกรางวัลที่หนึ่งเราต้องจัดเต็มนะครับนี่คือซาแซ นะครับผลไม้ห้าอย่างจัดไป นะครับ แอปเปิลนะครับแอปเปิลห้าลูกสาลี่ห้าลูกกล้วยหนึ่งหวี นะครับองุ่นหนึ่งนะครับองุ่นหนึ่งพวง นะครับผมแล้วอะไรอีกครับ อ่าส้มนะครับส้มห้าลูก นะครับเอาให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ส้มนี่เขาบอกบอกว่าจะเฮงจะรวยต้องถวายส้มนะครับไหว้เจ้าที่นะครับผมก็ได้นะครับไหว้วันไหนก็ได้ นะครับไหว้ได้ทุกวันนั่นแหละอย่าไปซีเรียสไหว้ได้ทุกวัน เฮงเฮงรวยรวยไหว้ได้ตลอดนะครับผมเฮงรวยนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่าน ของคาวสามอย่างซาแซนะครับหรือว่าไหว้ห้าอย่างโงแซนะครับผมประกอบอะไรด้วยหมูเหมือนเดิม หมูหมูส่วนสะโพกติดหนัง เป็ดเครื่องในต้องมีเครื่องในนะย้ำนะ มันต้องเอาให้ครบอ่ะท่านอย่าไปล้อเล่นว่าเออไหว้ไหว้เตรียมเตรียมเตรียมแล้วก็ส่งไปนะครับไหว้ไหว้ทั้งทีไหว้ให้ครบ นะครับเวลาท่านจะรวยท่านจะเอารวยให้ครบไหมครับ จะถูกรางวัลที่หนึ่งจะเอาถูกสักหกล้าน เอาสามล้านพอไหมเอาแบ่งครึ่งหนึ่งเอาไหม นะครับเอาให้มันเต็มนะครับถูกไปเลยยี่สิบสี่ล้าน นะครับเฮงเฮงรวยรวยสินะครับผมไหว้โงแซจัดไปเลยนะครับผมหมูสะโพกติดหนัง เป็ดพะโล้โอ้โห แต่ว่าเน้นนะหมอซันย้ำนะ เอาเป็ด เป็ดเป็ดย่างฮ่องกงดีกว่านะครับผมไหว้มันต้องทองอลามนะครับผมนะครับแช่บชื่นนะครับผมแล้วก็ไก่ พร้อมเครื่องใน นะครับ ปลาทั้งตัวปลาหลีฮื้อปลากระพงนะครับปลาเก๋านะครับผมได้ทั้งนั้นแหละนะครับอย่าไปซีเรียสเรื่องว่าชื่อมันชื่อมันเก๋านะครับผมปลามันเป็นทั้งตัวนะครับผมไหว้ไปเถอะนะครับเนื้อนุ่มๆอุดมสมบูรณ์แช่มชื่นมีความสุข ปลาหมึกแห้งนะครับเอาไม่ต้องต้มนะครับกุ้งต้มสุกโอ้โหอุดมสมบูรณ์เหลืองอลามปูต้มสุกหอยลวกโอ้โหต้องมีน้ำจิ้มด้วยนะ อันนี้แยกนะคนละเรื่องแล้วจิ้มทานได้นะครับผมหอยลวกตับ เครื่องในอ่ะมันต้องมีครบถ้วนบริบูรณ์นะครับไหว้เจ้าที่ก็เช่นเดียวกัน นะครับต้องสังเกตให้ดี นะครับว่าเจ้าที่เป็นอิสลามหรือเปล่านะครับต้องสังเกตด้วยนะ นะครับท่านอย่าล้อเล่นกับเรื่องพวกนี้นะครับบางคนไหว้ไหว้เป็ดไก่นะครับเจ้าที่ท่านไม่รับไง นะครับผมเขาไม่รับเขาเป็นอิสลามนะครับผมไหว้เจ้าที่นะครับท่านก็ต้องดูนะครับเอาให้เหมาะสมนะครับบางที่นะครับเทพท่านถือศีลนะครับเจ้าที่ท่านถือศีลท่านไปไหว้เหล้า ไหว้ไม่ได้นะ มันผิดนะ มันไม่ใช่ผิดแต่มันพูดลำบาก มันเป็นเรื่องที่แบบ ไหว้สิ่งไหนได้สิ่งนั้น ท่านเข้าใจไหมนะครับ ถ้าท่านไหว้เหล้าท่านก็จะ เจอเรื่องปัญหาที่แบบ เกี่ยวกับ เรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านปวดหัว หรือแบบเรื่องที่เข้ามาแบบรุนแรง หรือว่าบางทีถ้าท่านท่านท่านเจ้าที่หรือว่าท่านเทพเนี่ย นะครับ เหมาะสมกับเรื่องเหล้าขาวนะครับ ท่านก็ไหว้ได้ นะครับ ไหว้แล้วจะเฮงไหว้แล้วจะรวย แต่ต้องดูให้ดี ไหว้ต้องไหว้ให้เต็ม ไหว้ให้เป็น แล้วไหว้ให้ปัง ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแน่นอนครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่าน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เรื่องไหว้นี่นะครับ เป็นการเหมือนกับฟังดูง่ายนะ นะครับ ใครๆก็ไหว้เป็น นะครับ แต่ว่ามันไม่เรื่องล้อเล่น นะครับ มันต้องทำให้ถูกจุด นะครับ แล้วจะเฮง จะปัง จะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ แจ่มชื่นเป็นที่สุด ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ